ร่วมกับแบรนด์ที่ดูแลสุขภาพด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีมาตรฐานด้วย
อืม
นะครับเราเองก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเออนะเรากับโบต้าพีจะอยู่ข้างกันตลอดแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันครับ
นี่ นี่ ก็ต้องบอกว่าก็ต้องมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์จริงๆแหละถึงได้รับงานนี้
ครับผม ครับผมใช่ครับ
นะฮะ แล้วต้องถามถึงโฆษณานิดนึงเพราะว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าเปลืองเนื้อเปลืองตัว
อ่า อ๋อ
เออเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ คือด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยก็ทำให้การที่เราจะกลับมาดูแลตัวเองคุมอาหารอะไรประมาณนี้ไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
อืม
นะฮะจากที่ทุกคนได้เห็นในโฆษณานี้ก็เป็นผลลัพธ์ของทั้งการดูแลเรื่องของอาหารการกินนะครับผมการได้ทานโปรตีนเสริมนะครับแล้วก็การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วย
อืม ฮะ
ประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็น
ฮะ แบบนั้นเลย
ครับผม
นี่แหละคือผลิตภัณฑ์ที่ณเดชน์มั่นใจและเลือกและรับเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะเพราะใช้จริงด้วยนะครับงั้นต้องถามผู้บริหารของเราคุณเบนซ์นะฮะว่าโบ
ครับ ครับ
ครับผม
ต้าพีเนี่ยต่างจากโปรตีนในท้องตลาดทั่วไปยังไงฮะ
อย่างแรกเลยคือจุดขายเราคือเป็นโปรตีนรูปแบบแคปซูลครับผมเจ้าแรกเจ้าเดียว